กราบสวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสอง เดือนเมษายนสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ วี ที Market กับ PROMOTION ใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You เทรดสุดปังรับทริปสุดฟิน ใครที่เป็น ไอ บี กับ Forex for You บอกเลยว่าคุ้มมากเขาพานักลงทุนเที่ยวต่างประเทศด้วยนะ ใครสนใจรายละเอียดและก็เงื่อนไขเนี่ยอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เองครับ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีเลย สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินและตอนนี้ เอ็กซ์ เอ็ม มีสงกรานต์ PROMOTION ด้วยนะครับ ยิ่งเทรดมากก็ยิ่งมีโอกาสในการลุ้นรับของรางวัลมากขึ้นเท่านั้นด้วยครับ สวัสดีนักลงทุนครับ สรุปข่าวเช้ากับกระผมผู้เปาครับพานักลงทุนไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street กันก่อนเลยครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดลบไป หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดลบ หนึ่งจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ NASDAQ ปรับตัวปิดลบมากที่สุดเลยครับ สองจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัสบดี หลังจากที่นายเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐ ส่งสัญญาณว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนพฤษภาคม ซึ่งถ้อยคำแถลงดังกล่าวนะครับได้บดบังปัจจัยบวกจากรายงานผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน ในช่วงแรกนั้นนะครับดัชนีดาวโจนส์เนี่ยพุ่งขึ้นเกือบ สามร้อย จุด ขานรับข้อมูลแรงงานและก็ผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน ซึ่งรวมไปถึงเทสลาและอเมริกันแอร์ไลน์แต่หลังจากที่นายเจอโรม พาวเวลส่งสัญญาณการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ดัชนีดาวโจนส์และก็ดัชนี NASDAQ ก็มีการปรับตัวร่วงลงทันทีครับทั้งนี้นะครับนายพาเวลได้กล่าวสุนทรพจน์ว่าด้วยเศรษฐกิจโลกในการประชุมกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ เมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทย โดยระบุว่าการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อถือเป็นการดำเนินการที่เหมาะสม และก็มีความเป็นไปได้ที่เฟดเนี่ยอาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนพฤษภาคมนี้เลยนะครับหลังการกล่าวสุนทรพจน์ของนายพาวเวล Fed Watch ทู ของ ซี เอ็ม อี Group ซึ่งเป็นการบ่งชี้เกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยนะครับนักลงทุนตอนนี้เนี่ยให้น้ำหนักมากถึง เก้าสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนพฤษภาคมครับทุกท่าน นี่ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งที่สร้างแรงกดดันให้กับบรรยากาศการลงทุนนะครับสำหรับตัวเลขข้อมูลเศรษฐกิจที่มีการเปิดเผยคืนที่ผ่านมา ก็คือตัวเลขของกระทรวงแรงงานสหรัฐนะครับที่เปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกลดลง สองพัน รายสู่ระดับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน รายในสัปดาห์ที่แล้ว โดยตัวเลขดังกล่าวเนี่ยยังคงอยู่ในระดับต่ำกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ราย ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยต่อสัปดาห์ในช่วงก่อนเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ นี่คือข่าวของสหรัฐนะครับ ทีนี้เรามาดูการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันดิบครับ โดยภาพรวมบรรยากาศยังคงเต็มไปด้วยความผันผวน สัญญาน้ำมันดิบ West Texas ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสบดี หลังมีรายงานว่าสหภาพยุโรปกำลังพิจารณาระงับการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวจะส่งผลให้ตลาดน้ำมันโลกเผชิญกับภาวะอุปทานที่ตึงตัวอย่างมาก หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์นะครับรายงานว่าเจ้าหน้าที่ของสหภาพยุโรปกำลังร่างมาตรการที่จะห้ามการนำเข้าผลิตภัณฑ์น้ำมันจากรัสเซีย โดยประเทศสมาชิก อี ยู จะมีการเจรจากันเกี่ยวกับการคว่ำบาตรน้ำมัน หลังการเลือกตั้งฝรั่งเศสรอบสุดท้าย สิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ครับก่อนหน้านี้นะครับทางฝั่งของ อี ยู เนี่ยมีมติคว่ำบาตรการนำเข้าถ่านหินจากรัสเซีย แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซียในไม่ช้า ตามการดำเนินการของสหรัฐ แคนาดา และออสเตรเลีย เพื่อตอบโต้การที่รัสเซียโจมตียูเครน ทางด้านของนายโมฮัมหมัดบากินโดนะครับเลขาธิการกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันโอเปกออกมาเตือนว่ามาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียที่มีการบังคับใช้ในปัจจุบัน และก็ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันจะทำให้เกิดภาวะขาดแคลนน้ำมันอย่างรุนแรง และก็ไม่มีทางที่จะทดแทนปริมาณน้ำมันที่มันขาดหายไปได้นะขณะเดียวกันครับราคาน้ำมันยังพุ่งขึ้นหลังจากบริษัทน้ำมันแห่งชาติของลิเบียเปิดเผยว่าการผลิตน้ำมันของบริษัทเนี่ยลดลงกว่า ห้าแสนห้าหมื่น บาร์เรลต่อวัน เนื่องจากมีการปิดล้อมบ่อน้ำมันและก็สถานีส่งออกของน้ำมันครับนอกจากนี้ราคาน้ำมันยังได้รับแรงหนุนจากรายงานที่ว่ากลุ่ม โอเปก และชาติพันธมิตรหรือว่า โอเปก พลัส ผลิตน้ำมันต่ำกว่าเป้าหมายในเดือนมีนาคม ขณะที่การผลิตน้ำมันของรัสเซียได้รับผลกระทบจากมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐและชาติตะวันตก เพื่อตอบโต้การที่รัสเซียส่งกำลังทหารบุกโจมตียูเครนครับ ปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำกันบ้างนะครับนักลงทุนคืนที่ผ่านมาก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแม้ว่าตลาดหุ้นจะมีความกังวลเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยแต่ราคาทองคำกลับฟื้นขึ้นมาแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ยังถือว่าปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปนะครับถ้าเป็นภาพรวมรายวัน สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสบดีโดยตลาดถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่มีการปรับตัวสูงขึ้นรวมทั้งความกังวลที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะเร่งปรับอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อครับทั้งนี้นะครับดอลลาร์ที่แข็งค่าเนี่ยจะลดความน่าดึงดูดของทองคำโดยทำให้สัญญาทองคำนั้นมีราคาที่แพงขึ้นสำหรับผู้ที่ถือครองสกุลเงินอื่นส่วนการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจะเพิ่มต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือครองทองคำเนื่องจากทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยครับนายเจอโรม พาวเวลนะครับมีการประกาศเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยแต่ท้ายที่สุดแล้วราคาทองคำกลับได้รับแรงหนุนขึ้นมาเพราะว่าตลาดดูเหมือนว่าจะขานรับกับประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็การปรับตัวอ่อนค่าลงของตลาดหุ้นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนให้กับสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างราคาทองคำครับและนี่ก็คือทั้งหมดที่เราจะคุยกันในช่วงเช้าวันนี้สวัสดีครับ